ให้ศาลไม่เชื่อ อันนั้นก็เราก็ไม่ได้เจอกันอีกแล้วนะ <laughs> แต่จะเจอกันในช่องอื่นนะช่อง V2 นะ จะเจอกันช่อง V2 นะ ช่อง V1 ก็ปิด เดี๋ยวเราเริ่มต้นใหม่ที่ช่อง V2 ช่องนี้นามก็ใกล้จะปิวสมควรแหละ อะไรก็ไม่รู้เปิดแต่เพลง น้องโบอะไรจ้ะน้องโบ พี่แป้นใช่ไหมพี่แป้น จำได้ละ พอผ่านตัวพีเยอะๆนี่พี่แป้น ค่อยน้ำตาจิไหล แอดอิสระปิดช่อง เหรอ ทำไปต้องปิดเลยคะเอา ไม่ใช่จะปิดหมายถึงว่าถ้าพ่อใหญ่พลแพ้ค่อยจะปิดแต่ถ้าพ่อใหญ่พลชนะค่อยไม่ปิด นะถ้าพ่อใหญ่พลแพ้ในยก3อ่ะค่อยจะปิด แต่ถ้าพ่อใหญ่พล ชนะค่อยไม่ปิดค่อยก็อยู่ต่อ แต่ว่าถ้าค่อยปิดค่อยจะไปเปิดช่อง2ต่อไปเอาช่อง2มาเปิดต่อเพราะว่าค่อยทำไว้แล้ว5ช่อง แต่มันชื่อเดียวกันหมดนะ ชื่อช่องค่อยนะ มี5ช่องชื่อเดียวกันหมดเลยนะไม่ใช่เป็นชื่อหมูหมากาไก่ลิซงลิซ่าอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ เพราะว่าของค่อยเนี้ย ไม่ว่าจะเอาช่องไหนไป ก็เป็นชื่อเดียวกันหมด เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อย อันนี้ให้ก็ได้นะเดี๋ยวค่อย สลับช่องให้ดูก็ได้นะว่าค่อยมีกี่ช่องนะ เห็นนะ เดี๋ยวค่อยจะเม้นให้ดูนะเดี๋ยวค่อยจะเม้นให้ดูนะ เห็นไหม นี่อิสระ V5 เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยอิสระ V5 นะเนี่ยค่อยจะสลับช่องให้ดูนะ อิสระ V5 ยังมีเลยเห็นไหม อันนี้ อันนี้ V เท่าไหร่วะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้ อันนี้ V เท่าไหร่วะเดี๋ยวดูกัน อันนี้ V เท่าไหร่วะ อันนี้ V2 เนี่ยเห็นไหมไอ้สีแดงๆใน V2 เห็นไหม เออ เห็นไหม บอกแล้วค่อยอะเยอะ ไม่ต้องจำผิดเลยค่อยเป็นชื่อเดียว ไม่ต้องห่วงเลยของค่อยมีชื่อเดียวแต่ว่ามันมีหลาย V เท่านั้นเอง ยายุพันธ์หายไปไหนมาหรือว่าของเราไม่แจ้งไม่ใช่ไม่ใช่ ช่วงนี้ทำงานหนักครับยายุพันธ์ ช่วงนี้ทำงานหนักค่อยเป็นคนมีค่านะค่อยทำงานหนักนะ ทำเงินเป็นคนมีค่า โอ้ยพ่อใหญ่อิดปิดช่องดึงมาเปิดอีก5ช่อง <laughs> ค่อยเปิดทิ้งไว้แล้ว ค่อยเปิดทิ้งไว้แล้ว ถ้าพ่อใหญ่พลไม่แพ้ถ้าพ่อใหญ่พลชนะก็ไม่ค่อยก็อยู่ช่องหนึ่งต่อไป แต่ถ้าพ่อใหญ่พลแพ้ค่อยจะเปิดช่อง2ช่อง3ช่อง4ช่อง5ไหนใครตุ้มบอกมีชื่อเดียวกันพี่เหมย เอ้า ก็นี่ไง ค่อยก็นี่ไงนี่เนี่ยอันนี้ก็ชื่อเดียวกันไม่เห็นเหรอเนี่ยเห็นไหม เนี่ย V2 เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม ก็ V2 เห็นไหมเนี่ย เอ้ยอันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่อันนั้นอย่ามาพูดดิ เจ้าจะเข้าไปดูเหรอช่องนั้นน่ะฮะไม่ใช่ปอนชอบเหรอ ไอช่องนั้นไม่เอามาใช้งาน เจ้าอย่า แหมสรุปว่าใครที่ไม่ชอบไปดูช่องนั้นน่ะ อาเหมยชอบไปดูเหรอโอ้ยโรคจิตนะเนี่ย ใครชอบไปดูแอบดูที่รูเดิมเนี่ยพวกโรคจิตนะ ขนาดค่อยเจ้าของช่องเขายังไม่ดูเลย เวลาค่อยก๊อปคลิปนะค่อยใช้วิธีก๊อปไอ้นี่เอาก๊อปผ่านสายเอา เอ้ย ก๊อปผ่านไอ้เนี่ยก๊อปผ่านไอ้เขาเรียกอะไรนะ ตัวอะไรนะ ภาษาเนี่ยที่ว่ามันลิงก์สายเข้าหากันเลยเราไม่ต้องได้ยินเสียงอ่ะเราดูแต่เวลาอย่างเดียว เอาแม่ใหญ่นกมาเหรอไหนอยู่สายแม่ใหญ่นก อ๋อ FCTK ใช่ไหมแม่ใหญ่นก อ๋อนึกว่าพี่ภัย เออแม่ใหญ่นกเจ้าเนี่ยลืมค่อยข้ามปีเลยนะแม่ใหญ่นกแหม เออลืมค่อยข้ามปีนะแม่ใหญ่นก ฮะ เจ้านี่ลืมค่อยข้ามปีเลยนะ <coughs> กินอะไรยังแม่ใหญ่นก เนี่ยกาแฟค่อยกินกาแฟเนี่ย แต่ได้ข่าวว่า ผู้ยิ่งใหญ่แห่ง YouTube ผู้รอบรู้ YouTube ชาวเขมรนะ YouTube ชาวเขมร เห็นว่า สิ้นเดือนนี้ น่าจะ สิ้นเดือนนี้น่าจะมีความสุขนะ YouTube ชาวเขมรนะเห็นบอกว่าสิ้นเดือนนี้มีนัด YouTube คนเก่ง YouTube คนเก่งชาวเขมร สิ้นเดือนนี้มีนัดปักใต้นะ ใจเย็นๆ <laughs> ไอ้ยัง <laughs> ได้ข่าวว่า YouTube ชาวเขมรสิ้นเดือนนี้เนี่ย <coughs> คดีกับมันคืบหน้าไหมคะของค่อยนี่รอประวัติค่ะ ของค่อยนี่รอประวัติเช็คไปเมื่อวานแล้วเขาบอกว่าประวัติยังไม่มา แต่ว่าของปักใต้ไปแล้วนะ โคตรมีความสุขเลยนะตอนนี้ YouTube มี YouTube เขมรตอนนี้โคตรมีความสุขนะเพิ่มกรรมตลอดเลยนะ อ่ะ มันหลายนัด ป้าแป้น มันหลายนัดครับ มันไม่เหมือนฟ้องตรงนะ ถ้าเป็นฟ้องตรงเนี่ย มันแค่2 นัด3 นัดก็เรียบร้อยละแต่ว่า ผ่านเจ้าหน้าที่เนี่ย ผ่านเจ้าหน้าที่เนี่ย มันหลายนัด หลายนัดมาก กว่าจะติดคุกได้นานๆน่ะ ผ่านเจ้าหน้าที่นะ เขาได้คิดขึ้นได้ผูกคอตายซะก่อนเขาอดเลยไม่ได้ติดคุกเลยอ่ะ ค่อยสังหรณ์ใจว่าน่าจะแพ้ค่อยใจไม่ดีเลย ก็ไม่เป็นไรครับแพ้ก็แพ้ชนะก็ชนะพี่สรศักดิ์อย่าไปคิดมาก อย่าไปคิดมาก <coughs> นานนะแต่ละเรื่องแต่ละคดีถูกต้อง พี่แป้นขนาดคดีพ่อใหญ่พลนะ5-6 ปีแล้วยังไปไหนเลยเห็นไหมนะ พี่นวัดบอก